สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกระโปรงรวมผ้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต อาร์ เค ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา สองพันเก้าร้อย บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ โดยประมาณการ
ยี่
ยี่สิบ บาทนะคะลูกค้าสิบสี่
สิบสี่บาท
บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าโอ้ยเผลอแป๊บเดียวไป ยี่สิบ อ่ะลูกค้าจ๋าอีกแล้ว โปรอีกแล้วค่ะ สวยๆยั่วๆสำหรับสมาชิกบัคอีกแล้ว ลูกค้าจ๋าจาก สองพันเก้าร้อย บาทไม่ขายอีกแล้ว ลูกค้าจ๋าสมาชิกบัครับไปเลยในราคา สองพัน บาท สองพัน บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าจากต้นทุน สิบสี่ บาท ลูกค้าจ๋าว่าถูกแล้ว เหลือเพียง
สิบบาท
สิบ บาทเท่านั้นป๊าดสิบ
โอ้โห
บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า สิบ บาท สิบ บาทต่อตัวเท่านั้น ลูกค้าจ๋าเป็นกระโปรงรวมผ้า มีทุกเนื้อผ้าอยู่ในนี้ มีทุกวัยของผู้หญิงเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าพี่นางกระโปรงสิบบาท
สิบบาทอ่ะ
หนูอึ้งกับราคามากเลยเพราะว่าปกติเราก็จะคำนวณว่าโอ้สองพันบาทก็คุ้มแล้ว
ใช่ค่ะ ใช
เราเพิ่งมาคำนวณต้นทุน
่ ค่ะ
เหลือสิบบาท
ค่ะ
ป๊าดลูกค้าค่ะ
สวยๆอ่ะ
แบบเนี้ย
ค่ะ
สามเก้า
ได้
สามตัวร้อยสองตัวร้อย
ได้ ก็ได
ตัว้ ละเจ็ดเก้า
ก็ได
ตัวละแปดเก้า
้ ได้เช่นกัน
หรือลูกค้าขายเสื้ออยู่แล้วเอาไปจับเซ็ตจับแมทค่ะ ลูกค้าจากต้นทุนสิบบาท
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยไปเทกระจาดขายเลยเนาะ
ได้เลยค่ะ
ไปถึงตัดกระสอบเทบึ้มเลย
สิบบาท สิบบาท
โอ้โห
สิบบาท สิบบาท ลูกค้าจ๋าได้ทุกวัยของผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋านักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นวัยทำงานออฟฟิศราชการได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสายหวาน
ค่ะ
สายแต่งตัวหวานๆนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานผู้หญิงอยู่แล้วห้ามพลาด ต้องมีกระโปรงค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นรวมเนื้อผ้า มีทั้งสั้นมีทั้งยาวได้ทุกเนื้อผ้าอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลูกฟูกนะ
จ้ะ
มีทั้งเป็นคอตตอนเป็นลูกฟูกนะคะลูกค้าขาเป็นทั้งผ้าซิลผ้าโพลีผ้าชีฟอง
ค่ะ ค่ะ
อ่า มีปนๆมาหมดเลยนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าจากค้าค้ามาในนี้เลยนะคะ มี อ่า มีทั้งเป็นทรง A
ค่ะ
ทรงแบบว่าเป็นบานๆนะคะลูกค้าจะมีมาหมดนะคะ
จ้ะ
อัดพงอัดพีซนะคะลูกค้าจะมีค้าค้าปนๆมาในนี้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าคือกำลังหาทางว่าเขาจะแหว่งข้างหน้าข้างหลัง
นี่แหวกข้างๆ
แหว่งข้างใช่ไหมคะ
แหว่งข้างได้ไหม
ก็ต้องใส่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ สวยนะ
สวยนะเป็นทรง
สวยนะ
เอ เอล สูง
วิสวยพี่นาง
วิได้เลย
ใส่เสื้อขาว
ใช่แล้วก็ส้นย่องนิดนึง
วิได้ ส้นย่องนิดนึงผ้าใบก็ได้
ใช่ ผ้าใบก็ได้อ่ะผ้าใบก็จะเตี้ยลงหน่อย
ก็ได้เหมือนกัน อ่ะใช่
ส้นย่องก็จะหยืดขึ้นหน่อย
อ่ะสูงลงมาอยู่
เกิดมา
ภาษาไทยมันละค่ะ ยืดวะซาน
ยืดว่าสั้นเพิ่มความสูงไปอีกนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำอยู่ในนี้ต้นทุน สิบ บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าไม่พูดมากเลย
พี่นางเราจับเซตสีให้ลูกค้าอีกไหม
มาสิคะ
ได้เหมือนกันเนาะ
ได้เหมือนกันเอาสี
เอาเอาโทน earth tone ก่อนดีกว่า
earth tone เนาะ
เอาแนวแบบอะไรนะมินิมอล
มินิมอล
เนี้ยหนูหนูเจอตัวเนี้ยตัวแรกเลย
ยังไงคะ
หนูอยากเลยอยากอยากจับโทนสีเลยอะสวยนะ
เลยอยากจับโทนสี วิอันนี้เป็นคล้ายๆทรงกางเกงก็ได้นะ
เนาะเป็นเป็นลูกฟูก
เป็นสไตล์อะ
สวย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลย พูดถึงถ้าลูกค้าเอาไปจับแบบว่าโทนสีก็ได้นะ
อ่าใช่ นี่เดี๋ยวจับโทนสีให้ลูกค้าคร่าวๆอุ้ยสวยนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะคะ ปกติ สองพันเก้าร้อย บาทเราว่าคุ้มแล้ว ลูกค้าจ๋าตอนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรามีโปรให้สำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะ เหลือเพียง สองพัน บาทยั่วๆ สองพัน บาทเท่านั้นได้ทั้งหมด สี่สิบห้า โลค่ะ ลูกค้าจ๋า สองพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าได้ต้นทุน สิบ บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า คุ้มอ่ะ
คุ้มมาก
คุ้มมากลูกค้าจ๋าตัวละสิบบาท
โอ้โห
อะไรเอ่ยตัวละสิบบาท
กระโปรงไง
กระโปรงไง
<laughs> นี่คือเล่นกันอยู่สองคน
เล่นกันอยู่สองเออเราก็ไปกันได้เนาะ
ไปกันได้ กระโปรงไงก็มา
อ่า
อ่ะ
อับดุลเอ้ยตัวละสิบบาทมาแล้วมาแล้วลูกค้าจ๋าสิบบาทสิบบาทยั่วๆสมาชิกบัคสุดคุ้มลูกค้าจ๋าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สินค้าเป็นมือสองคัดเกรด B ของบัคนะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำผ้าเป็นขุยนะคะ ซิปเสียหายกระดุมเสียหายนะคะ อาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ ใครชอบโทนนี้
ค่ะ
เราเลือกไว้ให้คร่าวๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ใครชอบโทนกำลังฮิตนะเขาเรียกโทนอะไรนะ
ค่ะ
มินิมอ
มินิมอล
ล มินิมอลลูกค้าจ๋าใครชอบโทนนี้ยังในในกองยังมีอีกเยอะนะแต่ยังไม่ได้รื้อขึ้นมานะคะลูกค้าจ๋าเป็นประมาณนี้นะอุ้ยสวยนะ
อ่ะ ยังมีอีกใช่ค่ะ สวยอ่ะขอสกอตค่ะ
อุ้ยเลิศนะ อ่ะโอได้พี่นางค่ะหนูเล็งไว้เยอะเลยสกอต
สกอตค่ะ เล็งไว้เยอะเลย ใช่ เนี่ยลูกค้าคือเราแบบพยายามแบบจับโทนให้นะคะลูกค้าจะให้ลูกค้าได้เห็นว่า
ใช่ สวยเนาะ
ในหนึ่งกระสอบมีหลากหลาย
ใช่ค่ะ
สวยจริง อุ้ยพี่ได้แล้ว
ได้อุ้ยได้เลยอุ้ยตัวเองเขาว่าแล้วตัวเองเราเอาอะไรสกอตเพราะตัวเองเล็งไว้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว เขาเล็งไว้แล้ว
เล็ง นี่เป็นแบบนี้ก็เป็นสกอตตาน้อยไม่ตาน้อยเหมือนกัน
ใช่ ตาน้อยเหมือนกันแต่อันนี้เอวสูง
แต่ smock ข้างหลังโอเอวสูงแล้วก็
ทรงเอ
smock ข้างหลังด้วย
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยเนาะสวยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้นะ ลูกค้าจ๋าหรือว่านะคะสายลุ้นอยากลุ้นเองอยากเปิดเองนะคะ เรามีเป็นกระสอบใหม่ ลูกค้าจ๋าราคาเท่ากันนะ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ค่ะลูกค้าจ๋าใครที่เป็นสมาชิกบัคนะคะ ลูกค้าจ๋าให้ไปเลย สองพัน บาท
โอ้โห
ให้ไปเลยลูกค้าจ๋า
สองพันบาท
สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ สมาชิกบัคของเราให้เร็วให้ไวค่ะ ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นของเดือนธันวาคม ลูกค้าจ๋าแต่ว่าลูกค้าจ๋าแต่ว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่ค่ะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะลูก่ค้าจ๋าใครที่สนใจสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ใช ค่ะ ได้ค่ะ
มีไม่เยอะเพราะว่า โปรโมชั่นเราออกเมื่อวาน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเมื่อวานก็คึกคืนเลยนะสำหรับโปรโมชั่นพี่นางเซ็ตสกอตเราสวยจัง
ใช่ค่ะ สวยจริง
โคตรจับเซ็ตแล้วคือทำไมเขาสวยจังเลย
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเนี่ยคือพยายามจับเซตให้ลูกค้าเห็น
เวลา สำหรับใครขายออนไลน์นี่เอารูปแบบนี้ไปถ่ายได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
อุ๊ยสวยจังเลยอะ
สวยอ่ะลูกค้า
จัดอย่างนี้แล้วก็ถ่ายรูปลงเนาะ
ใช่ค่ะ
เลิศจังเลยค่ะลูกค้าจ๋าลายสกงสกอตยังมีอีกนะข้างในนี้นะคะเดี๋ยวลูกค้าไปดูอีก่ทีหนึ่งนะคะเอาลายอะไรต่อ
อ่ะ ใช ค่ะอ่ะ เอาเซตสีค่ะ
เอาเซตโอ
อ่า
้
เล็งไว้แล้ว เล็งไว้แล้ว เซตสีค่ะ
เอาเซตสีอุ้ยสกอตสกอตสวยอะ
เมื่อกี้มินิมอล ตามด้วยสกอตตามด้วยสีสีค่ะลูกค้าจ๋าเอออะไร
อ่ะ สีสี สีสีนี่ป้ายห้อยมาด้วยแถมไปด้วยป้ายห้อยด้วยป๊าด
ป๊า ด สีสีค่ะ
อ่ะ
ป๊า
สวยจังเลยสีเหลือง
ดสวยสีแดง
โอ้โห
ป๊าด ลูกค้าจ๋ามีมีทุกโทนนะ
พี่นาง หนูสู้นะ
พี่ก็สู้นะ
หนูสู้นะ
อ่า พี่ก็สู้นะ
แต่อุ้ยพี่นางสวย
อุ้ย โอ้ ขอบคุณที่ชม
เป็นโอ้ย เป็นอะไรนะเป็นผ้ายืด
อุ้ยทรงเอ
แต่คือเอาจริงๆนะไซส์ไซส์หนูเทียบอาจจะไม่ได้
ค่ะ จ้ะ
ประมาณไซส์ S ไซส์ M ใส่สวยมากทรงนี้
ค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ
จะแต่งเป็นสาวหวานก็ได้แต่ถ้าเป็นสีแดง้นี่ต้องเน้นเซ็กซี่นะ
ได ค่ะ
ใส่เป็นลูกไม้สีดำวิลเลิศกับกระโปรงตัวนี้
อ่ะได้ได้ ค่ะ
จินตนาการหนูล้ำเลิศมากลูกค้าค่ะ
ลำค่ะ
คือว่าเห็นกระโปรงปุ๊บรู้เลยแบบว่าใส่แบบนี้สวยแน่นอนเลิศแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบคือจะมีคละเลยนะคะ มีรวมเนื้อผ้าอยู่ในนี้ มีคละทรงนะคะ มีคละสั้นยาวนะคะ ลูกค้าจ๋า ถ้าชอบกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋า คืออันเนี้ยที่รีวิวแบบนี้คือพยายามแบบว่าเขาเรียกว่าไล่โทนให้ลูกค้าได้เห็น
อ่ะใช่
พยายามไล่โทนให้ลูกค้าได้เห็นว่าในแต่ละกระสอบอะค่ะ จะมีแบบว่าประมาณไหนบ้าง
ใช่ค่ะ
มีโทนอะไรบ้าง มีลายอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋า ถ้าลูกค้าได้เห็นแล้วนะคะ ชอบกระสอบนี้คือลูกค้าสามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าอาจจะนึกออกว่าเอ๊ะอ๋อมาเป็นสีแบบนี้อ๋อฉันต้องขายแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพยายามจะเรียงเรียงสีให้นะตอนนี้เราจัดไปสามเซตแล้วนะเซตแรกเป็นมินิมอลเซตสองเป็นอะไรนะสกอตเซตสามเป็นสี
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สกอต เซตสามเป็นสี
สีก็สีจริง
ค่ะ
สีแบบอื้อหือพี่นางค่ะ
สีแบบว่ามะ
สีสวยอะ
สีแบบ
สีสวยสีสดป๊า
ค่ะ
บนี่หนูถูกใจสีแดงมากเลยอะ
พี่ก็ถูกใจสีแดง
เนาะอุ้ยสีนี้สวยจังสีเลือดหมูอะ
อันนี้สีแบบเลือดหมู แต่ว่าจะมีแบบจุดๆๆๆๆนิดนึงนะคะ
ใช่สวยอะ
ลูกค้าจ๋า
สวยเนาะ
อ่ะต่อด้วยสีหวานบ้างค่ะน้ำค่ะ
หวานเหรอคะหวานหวานนี่ต้องอ๋อสีหวานหวานก็สีเป็นประมาณพาสเทลเนาะ
สีหวานหวาน สีหวานหวาน อ่าสีแบบพาสเทลอ่อนๆ
ประมาณพาสอุ้ย อุ้ยเซตนี้ก็สวยนะ
สวยนะ
อุ้ยเซตนี้สวยจัง
อุ้ยแต่พี่ชอบเซ็ตสีอ่ะ
อุ้ยเก็บค่ะ
เก็บ
ไม่ได้ ไม่ได้
เก็บไม่ได้ของลูกค้า
จะเก็บอย่างเดียว
สองพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋า เอฟ ได้เลยได้ตามรีวิวนี้เลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะ อุ้ยพาสเทล
เซตสี
เซตพาสเทล
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่เซตอ่อนหวานเซตพาสเทลเซตพาสเท
อ่อนหวานนะสาวหวานสาวหวานมาแล้วนะคะ
ล อ่ะไปค่ะเซตพาสเทลเรานะ
พาสเทลนะคะ
หนูว่ารู้สึกว่าไลน์นี้จะนานนะ
นานเนาะ
เพราะว่าเราหมดแต่หาเซตให้ลูกค้าอยู่
แต่คือเราอยากให้ลูกค้าเห็นไงว่า
แต่พอจัดเซตแล้วสวยจริงเนาะ
ค่ะ
สวยเลยนะคะลูกค้าจ๋า
สวยจริง ลูกค้าคือมีทุกแบบเลยอ่ะ
อุ้ยเนี่ยพี่นางคือมันเป็นอยู่ในเซตสกอตแต่มันสวย
สวย สวยจริง
เอาอวดลูกค้าก่อนสวยอะ
ใช่ ลูกค้าสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าชอบสามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋า F กระสอบนี้ได้เลยอย่างที่แจ้ง หรือลูกค้าอยากจะเปิดเองก็ได้ เรามีเป็นกระสอบใหม่เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งเลยนะคะลูกค้าจ๋าจัดส่งได้เลยสมาชิกลดเหลือ
ใช่ค่ะ
สองพัน บาทเท่านั้น
ค่ะ
ไม่เป็นสมาชิกค่ะลูกค้าจ๋าซื้อครบ สองหมื่น นะคะสิบกระสอบเนาะ
ค่ะ
มีส่วนลดเออไม่มีส่วนลดนะคะซื้อสิบกระสอบได้เป็นสมาชิกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะน้ำที่จะไปแล้วเซตสุดท้าย
อุ๊ยเซตสุดท้ายแล้ว
เซตสุดท้ายแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าป๊าบในหนึ่งกระสอบได้หลากหลายเซตนะ
หลากหลายเซตมากนะคะ
อันนี้คือยังจัดให้ไม่ครบนะ
ใช่ค่ะ
แค่แบบว่าคร่าวๆให้ลูกค้าได้เห็นแบบ
เรายังไม่ได้เซตแบบโทนเข้มนะ
ใช่
โทนเทาโทนดำโทนขาวยังไม่ได้มานะแต่ว่าลูกค้าจ๋าเวลาเราจะเกินไปนะคะ
ค่ะ อุ๊ย
เดี๋ยวลูกค้าไปไล่ดูทีหนึ่งก็ได้อุ้ยสีดำสวย
ได้ มันเป็นพองๆอ่ะ ลูกค้าสวยนะ
สวยเนาะ
ใช่ค่ะอ่ะ ลูกค้าจ๋าก็ประมาณการนะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ
สวยจัง
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้เป็นกระโปรงรวมผ้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต อาร์ เค นะคะ เป็นงานเกรด B สี่สิบห้า โล ราคา สองพันเก้าร้อย บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สิบสี่ บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นให้นะคะ สมาชิกบัคทุกท่านเลย จาก สองพันเก้าร้อย บาทเราว่าคุ้มแล้ว ลูกค้าจ๋าเราจัดโปรให้เลยนะคะ สมาชิกบัคนะคะ ในราคา สองพัน บาท ลูกค้าจ๋าต้นทุน สิบสี่ บาทว่าคุ้มแล้ว เจอต้นทุน สิบ บาทเข้าไปค่ะ ลูกค้าจ๋า สิบ บาทต่อตัวเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ